สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการโทรทัศน์วัฒนธรรมที่เคารพครับ วันนี้เรามีรายการพิเศษนะครับ เป็นการนำเสนอเรื่องพระแสงราชตราประจำเมืองกำแพงเพชร หรือว่าดาบฝักทอง ของกำแพงเพชรนั่นเองนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญสูงสุดเลยนะครับสำหรับคนกำแพงเพชรเพราะว่า ดาบหรือพระแสงราชตรานั้นคือพระแสงแทนพระองค์นะฮะพระมหากษัตริย์เราได้รับพระราชทานจากพระมหากษัตริย์ที่เป็นมหาราชถึงสองท่านสองพระองค์ท่านคือหนึ่งคือสมเด็จพระยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และพระปิยมหาราชนะครับ ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นความสำคัญของพระแสงดาบเป็นอย่างไรทำไมเราจึงสมโภชพระแสงดาบ ในปีแปดสิบพรรษาพระเจ้าอยู่หัวกันนะครับโปรดติดตามชมครับผม
เมืองคนแกร่งแหล่งนักรบผู้เก่งกล้า คือพระยารามรณรงค์ยิ่งยงแสน พระยากำแพงนุชกระเดื่องแดน ทุกแว่นแคว้นไม่กล้ามาผจญ ตามเสด็จไปสงครามปัตตานี ด้วยวิถีคนกล้าย่ำทุกหน พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกโปรดบันดล ดาบฝักทองให้กับคนพิชิตชัย พระแสงราชศัตรากำแพงเพชร งามก่องเกตคู่กำแพงทุกสมัย เฉลิมฉลองดาบฝักทองด้วยหัวใจ ชาวกำแพงเพชรรวมดวงใจถวายพระพร พระแสงราชศัตราประจำเมืองกำแพงเพชร มีประวัติความเป็นมาที่มหัศจรรย์ คือเป็นดาบฝักทองคำ ด้ามทองคำลงยา งดงามคมกริบ เป็นดาบพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก พระราชทานแก่พระยากำแพงนุช เมื่อไปรบชนะเมืองปัตตานี และพระราชทานตำแหน่งให้เป็นที่พระยารามรณรงค์สงครามรามภักดี อภัยพิริยะปรากรมพาหุกินเมืองกำแพงเพชร พร้อมทั้งพระราชทานแขกปัตตานีเฉลย มาไว้ที่เกาะแขก จำนวนหนึ่งร้อยครอบครัว ดาบฝักทอง คล้ายพระแสงอาญาสิทธิ์พระราชทาน ประจำตระกูลเจ้าเมืองกำแพงเพชร มาหลายชั่วอายุคน คือ พระยากำแพงนาค พระยากำแพงบัว พระยากำแพงน้อย พระยากำแพงเกิด พระยากำแพงอ้น และตกทอดมาถึงหลวงพิพิธอภัยหรือหวน บุตรพระยากำแพงอ้น ซึ่งมิได้เป็นเจ้าเมืองกำแพงเพชร เมื่อเดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้ สี่สิบเก้า พระพุทธเจ้าหลวงเสด็จประพาสต้นเมืองกำแพงเพชร หลวงพิพิธอภัยได้นำดาบฝักทองพระราชทานไปถวายคืนแก่พระพุทธเจ้าหลวง ดังความในพระราชนิพนธ์จดหมายเหตุประพาสต้น เมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ความว่า วันที่ ยี่สิบหก หมายจะยังไม่ตื่น แต่หมาเข้าไปปลุกสองโมงเศษ กินข้าวแล้วออกไปแจกของให้ผู้ที่มาเลี้ยงดู และรับทั้งผู้หญิงผู้ชาย หลวงพิพิธอภัยผู้ช่วย ซึ่งเป็นบุตรพระยากำแพงอ้น นำดาบฝักทอง ซึ่งพระพุทธยอดฟ้าพระราชทานพระยากำแพงนุชเป็นบำเหน็จ เมื่อไปทับแขก แล้วตกมาแก่พระยากำแพงนาค ซึ่งเป็นสามีแพง บุตรีพระยากำแพงนุช บุตรพระยากำแพงนาค และแพงภรรยา ได้เป็นผู้ว่าราชการเมืองกำแพง ต่อมาสี่คนคือ พระยากำแพงบัว พระยากำแพงเถื่อน พระยากำแพงน้อย พระยากำแพงเกิด ได้รับดาบนี้ต่อๆกันมา ครั้นพระยากำแพงเกิดถึงอนิจกรรม ผู้อื่นนอกจากตระกูลนี้มาเป็นพระยากำแพงหลายคน ดาบตกอยู่แก่นายอ้นบุตรพระยากำแพงเกิด ซึ่งเป็นบิดาหลวงพิพิธอภัย ภายหลังนายอ้นได้เป็นพระยากำแพง ครั้นพระยากำแพงอ้นถึงแก่กรรม ดาบจึงตกอยู่กับหลวงพิพิธอภัย บุตรผู้นำมาให้นี้ พิเคราะห์ดูก็เห็นจะเป็นดาบพระราชทานจริง เห็นว่าเมืองกำแพงเพชรยังไม่มีพระแสงสำหรับเมืองเช่นแควใหญ่ ไม่ได้เตรียมมา จึงได้มอบดาบเล่มนี้ไว้ เป็นพระแสงสำหรับเมือง ให้ผู้ว่าราชการรักษาไว้ สำหรับใช้ในพระราชพิธี พระแสงราชสัตราประจำเมืองกำแพงเพชร จึงเป็นพระแสงที่ได้รับพระราชทานจากสองมหาราชผู้ยิ่งใหญ่ คือจากพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และจากพระปิยมหาราช นับได้ว่าไม่เหมือนกับพระแสงราชสัตราองค์ใดในประเทศไทย จึงมีค่าควรเมืองกำแพงเพชรยิ่งนัก ผู้รับพระราชทานดาบฝักทองนี้ไว้คือ พระวิเชียรปราการ ผู้ว่าราชการเมืองกำแพงเพชรในขณะนั้น ลักษณะดาบฝักทอง พระแสงราชสัตราประจำเมืองกำแพงเพชร เรียกลักษณะนามเป็นองค์ เป็นพระแสงด้ามทองฝักทอง ลักษณะอาวุธประจำกายมิได้ไว้รบระยะห่าง แต่ไว้รบเมื่อประชิดตัว เป็นพระแสงดาบคู่พระหัตถ์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก มีลักษณะเหมือนดาบล้านนาคือ เรียวยาวและขนาดเล็ก มีความยาว แปดสิบแปดจุดห้า เซนติเมตร ด้ามยาว สามสิบเก้าจุดห้า เซนติเมตร ฝักยาว สี่สิบเก้า เซนติเมตร ใบดาบยาว สี่สิบห้าจุดห้า เซนติเมตร ใบดาบกว้าง สองจุดสี่ เซนติเมตร มีน้ำหนักของด้ามพร้อมใบพระแสงราชศัตรา สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กรัม น้ำหนักของฝักพระแสงราชศัตรา หนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดสอง กรัม รวมน้ำหนักพระแสงราชศัตรา หกร้อยสามสิบสองจุดสอง กรัม เนื่องจากอายุของพระแสงราชศัตรามากกว่า สามร้อย ปี และมีลักษณะกรำศึกทำให้มีบางส่วนชำรุดไปคือปลายฝัก ปลอกฝักทองหลุดหายไป ด้ามและฝักมีความหม่นหมอง ไม่เปล่งประกายโลหะทองคำ และใบมีคราบสนิมจับอยู่บางส่วน นายวิทยาผิวผ่อง ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร จึงขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตซ่อมอนุรักษ์ และจัดกิจกรรมสมโภชพระแสงราชศัตรา ทรงพระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้อนุรักษ์พระแสงราชศัตราประจำเมืองกำแพงเพชรได้ พระครูวิสุทธิธรรมพาน หรือพระมหาสมจิตอภิจิตโต แห่งวัดบวรนิเวศวิหาร กรุงเทพมหานคร ได้มอบทองคำน้ำหนัก สี่สิบหกจุดสี่ กรัม สำหรับใช้ในการอนุรักษ์พระแสงราชศัตราประจำเมือง และสนับสนุนค่าใช้จ่ายอื่นๆ ในการดำเนินการของช่างผู้ปฏิบัติการทั้งหมด กรมศิลปากรผู้รับผิดชอบในการอนุรักษ์พระแสงราชศัตราประจำเมือง ได้มอบหมายให้สำนักช่างสิบหมู่ กลุ่มงานช่างโลหะและช่างศิราภรณ์ กลุ่มประณีตศิลป์และการช่างไทย ได้เริ่มลงมือปฏิบัติการอนุรักษ์พระแสงราชศัตราประจำเมืองกำแพงเพชร ตั้งแต่วันจันทร์ที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึงวันอังคารที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ โดยนายยงยุทธวรรณโกวิท นายช่างประณีตศิลป์ เมื่อแล้วเสร็จส่งคืนให้จังหวัดกำแพงเพชร ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ และได้จัดงานเฉลิมฉลองพระแสงราชศัตราประจำเมืองกำแพงเพชร ในโอกาสร่วมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสพระชนมายุครบ แปดสิบ พรรษา วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ในวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ คำว่าพระแสงราชศัตราหมายถึง อาวุธมีคมของพระมหากษัตริย์ ที่ใช้สำหรับเป็นเครื่องฟันแทง หมายรวมถึงอาวุธทุกชนิด แต่ในกรณีนี้จะหมายความเฉพาะพระแสงดาบ ซึ่งอาจจะพิจารณาแบ่งแยกนัยยะตามความสำคัญของพระแสงราชศัตราได้เป็นสองประการดังนี้ ประการแรก พระแสงราชสัตราถือเป็นเครื่องประกอบพระราชอิสริยยศอย่างหนึ่งในชุดเครื่องเบญจราชกกุธภัณฑ์อันแสดงฐานะความสำคัญของพระมหากษัตริย์ และพระราชอำนาจอันเป็นอาญาสิทธิ์สูงสุดในการปกครองแผ่นดิน ซึ่งมีมานับแต่ครั้งอดีตตราบจนถึงปัจจุบัน พระแสงราชสัตราซึ่งใช้เป็นเครื่องประกอบพระราชอิสริยยศแห่งพระมหากษัตริย์นี้มีองค์เดียวคือ พระแสงขรรค์ชัยศรี ถือได้ว่าเป็นพระแสงสำคัญเหนือกว่าพระแสงทั้งปวง กำหนดให้ใช้ในการพระราชพิธีสำคัญ อาทิ พระราชพิธีบรมราชาภิเษก พระราชพิธีถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยา ประการที่สอง พระแสงราชสัตราถือเป็นเครื่องราชูปโภค ประเภทเครื่องราชสัตราวุธ ซึ่งหมายรวมถึงพระแสงทุกองค์ ทั้งกระบี่ หอก ดาบ ง้าว หลาว แหลน และในบรรดาพระแสงเหล่านี้ มีพระแสงดาบสำคัญองค์หนึ่ง ที่พระมหากษัตริย์ทรงเลือกใช้ประจำพระองค์ และถือเป็นพระแสงสำคัญประจำราชการ เมื่อพระมหากษัตริย์พระราชทานพระแสงราชสัตราแก่ผู้ใด หมายความว่ามีพระราชประสงค์ให้บุคคลนั้นมีอำนาจสิทธิ์ขาดในการปฏิบัติราชกิจแทนพระองค์ในวาระสำคัญต่างๆ เช่น การทำศึกสงคราม หรือการปกครองดูแลหัวเมืองต่างพระเนตรพระกรรณ พระแสงราชสัตรา จึงถือเป็นพระแสงดาบอาญาสิทธิ์ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชดำริจะฟื้นฟูธรรมเนียมการพระราชทานพระแสงราชสัตราไว้ประจำเมืองต่างๆ เพื่อเป็นเครื่องหมายแทนพระองค์ และใช้สำหรับแทงน้ำในพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยาเป็นสำคัญ แต่ไม่มีอำนาจสิทธิ์ขาดที่จะใช้ลงโทษเหมือนพระแสงดาบอาญาสิทธิ์ในสมัยก่อน มีประเพณีสำคัญสำหรับพระแสงราชสัตราว่า เมื่อพระมหากษัตริย์เสด็จไปประทับแรมในเมืองใด เมื่อใด ให้ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายพระแสงราชสัตรามาไว้ประจำพระองค์ตลอดเวลาที่ประทับอยู่ในเมืองนั้น ในพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาในส่วนภูมิภาค จังหวัดที่ได้รับพระราชทานพระแสงราชสัตราประจำเมือง จะต้องอัญเชิญพระแสงราชสัตราประจำเมือง พร้อมทั้งพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตั้งในมณฑลพิธี เมื่อเสร็จแล้วจึงอัญเชิญกลับไปประดิษฐานดังเดิม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช มีพระราชดำริให้รักษาธรรมเนียมการทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายพระแสงราชสัตราประจำเมืองไว้เพียงประการเดียว โดยมิได้พระราชทานพระแสงราชสัตราประจำเมืองเพิ่มเติมอีก ด้วยมีพระราชนิยมที่จะพระราชทานพระพุทธนวราชบพิตรเพื่อเป็นพระพุทธรูปประจำจังหวัดต่างๆ ทั่วพระราชอาณาจักร ซึ่งพระพุทธรูปที่พระราชทานนั้น จะเป็นที่ตั้งแห่งคุณพระรัตนตรัย อันเป็นที่เคารพสูงสุด และเป็นนิมิตหมายสำคัญของความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของคนไทยทั้งชาติ พระแสงราชสัตราองค์นี้ นับว่าเป็นโบราณวัตถุที่ล้ำค่ายิ่งของจังหวัดกำแพงเพชร สมควรที่ชาวกำแพงเพชรทุกคนควรได้ภูมิใจ ที่มีโอกาสได้อนุรักษ์พระแสงราชสัตราองค์นี้ คู่กับชาวกำแพงเพชรตลอดไป การสมโภชพระแสงราชสัตราประจำเมืองกำแพงเพชร เมื่อซ่อมอนุรักษ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว จัดเป็นกิจกรรมใหญ่เพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสพระชนมายุครบ แปดสิบ พรรษา ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ท่านผู้ชมครับท่านเห็นไหมครับว่าพระแสงราชตราประจำเมืองกำแพงเพชรนั้นสำคัญอย่างไร สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ชาวกำแพงเพชรภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ สมบัติของแผ่นดินสมบัติของคนกำแพงเพชรสมควรได้รับการดูแลและหวงแหนอย่างยิ่ง ท่านเห็นด้วยกับผมไหมครับว่าทำยังไงเราจะได้มีโอกาสได้ชมพระแสงราชตราได้เต็มที่ ถ้าการนำเสนอไว้ที่พิพิธภัณฑ์นั้นอาจจะเหมาะสมที่สุด หรือตามที่เห็นสมควรว่าไว้ที่ใดเหมาะสมที่สุดที่ประชาชนได้เข้าชมง่ายที่สุดนะครับสิ่งที่มีค่าอย่างนี้เหมาะสำหรับ คนที่สำคัญ พระมหากษัตริย์ของเรา ถือว่ายิ่งใหญ่มากพระแสงดาบก็ถือว่ายิ่งใหญ่เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นพระแสงดาบคือตัวแทนของพระมหากษัตริย์ พระแสงราชตรานั้นจึง สำคัญกับกำแพงเพชรเป็นอย่างยิ่งนะครับผมขอย้ำอีกครั้งครับว่าสำคัญกับกำแพงเพชรและคนกำแพงเพชรเป็นอย่างยิ่งครับ สำหรับวันนี้รายการโทรทัศน์วัฒนธรรมลาท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ